อันนี้ที่เราพูดกันเราไม่ได้มาวิจารณ์
อืม
น้องๆหรืออะไรมันเป็นความเห็นที่ออกมาในโซเชียลที่ต้องวิจารณ์ก็วิจารณ์กันตามหน้าเสือตามเหตุและผลแล้วกันนะครับก็ที่เราเห็นกันนะครับ
อืม
individual เลย
อืม
การดวล1ต่อ1อันเนี้ยเห็นชัดว่าเราเป็นรองครับญี่ปุ่นเขามีความหลากหลายครับในเกมรุกนอกจาก
อืม
individual ดีแล้วรูปแบบการเล่นของพวกเขามีความเป็น pattern เลย
อืม
เหมือนญี่ปุ่นชุดใหญ่เลยอะแค่ speed บอลความแกร่งความแม่นยังไม่เท่าแค่นั้นจับจ่ายไปเองก็มีคือมีความหลากหลายมากนะครับการเข้าทำโอ้โหนวดทีซ้ายทีขวาทีเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแต่เล่นหลังลายความหลากหลายเขามีเรายืนเป็น 5-4-1 ไม่ตูน
อืม
ทิ้งยศกรบูรพาไว้ข้างหน้าคนเดียวนะครับพอเขาเล่นบุกขึ้นมาเนาะเราตั้งรับเล่นเหมือนรอโดนครับ
อืม อืม เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยแตกต่างกันมากๆเลยคือไทยเนี่ยเวลาได้บอลปุ๊บอาจจะพาบอลขึ้นไปแดนหน้าได้อะใช้เวลามากบางทีก็เลี้ยงไปบางทีก็จ่ายแต่ส่วนใหญ่จะจ่ายยาวไม่ค่อยได้จ่ายสั้นสักเท่าไหร่พอจ่ายยาวเนี่ยเราหวังผลว่าให้มันบอลมันขึ้นไปข้างหน้าแต่พอเราจ่ายบอลขึ้นไปปุ๊บเนี่ยสุดท้ายแล้วโดนตัดบอลโดยเฉพาะเบอร์5ของญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ อืม อืม อ่า อืม อืม อ่า
เก่งมากคือตัดบอลได้แบบดีมากในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาแบบใช้บอลระบบหมายความว่าเขาจ่ายบอลสั้นเขาเน้นบอลสั้นๆถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับจะเห็นได้เลยว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันจะมีอยู่ช่วงท้ายสักนาทีละ70-80 กว่าเนี่ยแหละที่ต่อบอลกันฝั่งซ้าย 1จังหวะเหมือนเล่นลิงชิงบอลเลย
อืม อืม อืม
จนสุดท้ายเนี่ยเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วยิงได้ด้วย
สังเกตถ้าเราตัดบอลได้นะฮะคือพอเพื่อนไทยได้บอลเนี่ยเพื่อนเล่นรับอยู่จะไม่ได้มีใครมาช่วยในการที่จะรับบอลใกล้ๆ
อืม
ธนกิจจังหวะพยายามที่จะสวนกลับโอเคมียศกรบูรพาที่อยู่ข้างหน้าแต่จังหวะจ่ายไปอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเขาเข้าบีบแหละเขาก็พยายามจะไม่ให้ไทยเล่นง่ายแหละพอไทยจะได้บอลเขาถึงตัวแล้ว
อืม อืม
ถึงตัวก่อนจะได้บอลด้วยซ้ำบางทีทำให้เราเล่นยากนะครับ
ก็ไม่ค่อยมีเวลาเซตบอลเลยอ่ะก็ช่วงท้ายเนี่ยช่วงครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัวน้องคนนี้มาตัวน่าจะชื่อธนาวุฒิ
อืม อืมทาวโพชัย
ลงมา อ่ะได้ยิงไกล2 รอบมีลุ้นอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วว่าไทยจะได้ลุ้นเข้าไปจบสกอร์
อืม ใช่ อืม
ก็คือถึงนาทีแบบท้ายๆเลยนะเกือบ80 กว่าที่มีลูกของ
มีธนวัฒน์โพชัยด้วย
เป็นการเปิดบอลจากพิคเน่ด้านขวา
อืมอืมอืม
พิคเน่เปิดบอลเข้าไปแล้วน้องอ่ะ
อืม
tap in แต่ tap ออก
อืม อ่า
ซึ่งจังหวะนั้นนะเป็นจังหวะสุดท้ายและน่าจะเป็นจังหวะเดียวด้วยมั้งที่ไทยอ่ะเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของญี่ปุ่นได้
อืม
ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้ามาถึงไทยอ่ะไวมากนะเขาเติมกันแบบเยอะมากซึ่งก็อันนี้ก็ต้องว่ากันตามความจริงว่าการเติมอ่ะเราก็ต้องดูด้วยว่าญี่ปุ่นเติมอ่ะเขาเติมเพราะว่าเขาหวังทำประตูและเขาขึ้นลงอ่ะไวแต่ของไทยเราอ่ะกว่าจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องห่วงเกมรับด้วยเพราะถ้าเกิดสมมติเขาตัดบอลได้และจากสถิติส่วนใหญ่เนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยเขาตัดบอลได้เยอะมาก
อืม อืม
ญี่ปุ่นอ่ะพอเราเขาตัดบอลได้เยอะเนี่ยเราก็ต้องมาพะวงหลังก็ทำให้ทีมไทยเนี่ยไม่ค่อยได้เติมเยอะก็เลยใช้หวังพึ่งในการโยนบอลยาว
อืม อืม
ขึ้นไปอ่ะดูต่อบอลดิดูสถิติดิ
นะ ไม่คือเรื่องนี้มันไม่แปลกครับคือคุณภาพของผู้เล่นเขาดีกว่าอยู่แล้วบอลแรกจับก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นในวันนี้เองก็ดูที่จะไม่ smooth ไม่ไหลลื่นไม่ได้มีจังหวะแบบมีทรงหรือว่าจังหวะสวยๆเท่าไหร่เป็นมุมของแฟนบอลนะซึ่งผมมองว่าน้องๆชุดนี้สู้เต็มที่แล้วนะครับแต่อาจจะยังขาดพวกตัวที่
อืม
เป็น hard man อะตัวคอยปลุกกำลังใจคนที่พยายามแบบเฮ้ยเอาหน่อย
อืม <coughs> อืม
เฮ้ยเอาหน่อยดิโดน 3-0 แล้วไงวะเอาหน่อยดิเอาเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น character นี้เท่าไหร่
อืม
ตอนที่เราดูถ่ายทอดสดนะอันนี้ในมุมที่ผมเห็นถ่ายทอดสดเรารู้อยู่แล้วพี่ตูนว่าต้องเจอกับทีมญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหถ้าเสียลูกแรกเร็วในครึ่งแรกเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสที่จะไหลสูงเพราะญี่ปุ่นเขาไม่ต้องการชนะเรา1ลูกครับ
อ่าใช่ใช่ อืม อืม อ่า
เขาต้องการชนะเราให้เยอะที่สุดไปวัดเรื่องลูกได้เสียด้วย
อ่าใช่
กรณีที่แต้มเท่ากับทางเกาหลีใต้
อ่า
อ่ะมันมีผลหมดอ่ะผมว่าเกมในญี่ปุ่นเขาก็อาจจะมีผ่อนช่วงหลัง
อ่า
เลยได้ประมาณ3แต่ถ้าเขาใส่แบบเอาไปเอาตายนะคือเต็มที่อ่ะอาจจะมีมากกว่านี้แต่ก็อาจจะเสียประตูได้เหมือนกันอ่ะถ้าบุกแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่เขายังบุกแบบมีทรง
อืม อืม
ในการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นมาก
คือก่อนหน้าเนี่ยที่พี่นั่งดูอยู่อ่ะพี่ก็คิดว่าในช่วงแรกอ่ะตัวของเปเรล่า
อืม
น่าจะวางหมากให้น้องๆอ่ะเล่นรับก่อนในช่วงแรกต้านเอาไว้เพราะน่าจะรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะบุกแน่แล้วก็ใส่กำลังถ้าสังเกตดูดีๆญี่ปุ่นบีบ
อืม
press ตั้งแต่นาทีแรกๆเลย
คือเอเมอร์สันผมว่าเขาเล่นเกมรับไปตูนพยายามเล่นเกมรับยืน 5-4-1 แต่ที่บอกเล่นเกมรับจริงแต่คุณภาพของเรา1-1เอาไม่อยู่
อืม ใช่
พอจะเป็น 2-1 ปุ๊บเขาหลบได้ตัวผู้เล่นตัวอื่นเขาก็มีเปิดละเขาก็จ่ายได้เพราะว่าตัว mark เรามาวงตัวเดียวของญี่ปุ่น2คนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฉะนั้น ด้วยคุณภาพอ่ะต้องยอมรับว่าเราสู้เขาไม่ได้และถ้าถามว่าแล้วการแก้เกมเอเมอร์สันล่ะผมเคยฟังสัมภาษณ์ของนักมวยอ่ะ
อืม
นักมวยคนหนึ่งเนาะอ่ะเสือคิมเจอซุปเปอร์เล็ก
อ่า
เสือคิมบอกว่าโอ้ยจะสู้มันยังไงวะจะออกอาวุธที่เนี่ยมันมองเห็นหมดแล้ว
อ่า
อ่ะผมจะบอกว่าเราจะพยายามเซตเกมเนี่ยจะพยายามจ่ายบอลพยายามเล่นบอลยาวหรือจะอาศัยจังหวะยิงฟรีคิกพยายามหาจังหวะในการเข้าทำเขาอ่านเราออกหมดเพราะว่าเขารู้ทันเราไงหนึ่งจังหวะเนี่ยเขาจะรู้เสมอเราจะไม่ได้มีจังหวะแบบ
อืม
1-1 แล้วพลิกหลุดไปเล่นง่ายๆจังหวะยิงแต่ละครั้งของเราเอามีฟรีคิกเมื่อพอมีโอกาสเราทำไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นเกร็งไปเลยชาร์จไม่โดนยิงไม่โดนก็มีมันเกร็งหมดแล้วอะพี่ตูนมันเป็นจังหวะความเกร็งที่ผมดูมาคือ
อืม ใช่
มันก็เกร็งด้วยกดดันไง ความคาดหวังเยอะก็กดดัน
เปิดออกเลย
ใช่
คือน้องๆเก่งนะจริงๆ
เก่งเก่ง
แต่ว่าทุกคนคอมเมนต์ตอนเนี้ยคอมเมนต์เดือดมากแต่ว่าทุกคนต้องอย่าลืมนะว่าเราเล่นกับญี่ปุ่นนะ
ใช่
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาคือเต็งหนึ่งเอเชียนะครับซึ่งในรายการเนี้ยเขาก็คือเต็งหนึ่งเหมือนกัน
อ่า ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ